ก็วันนี้ผมจะมารีวิว รถบัสมงคลชัยนะครับ เห็นมาจอดอยู่นี่ประมาณ 2-3 วันแล้ว ก็ไปชมกันเลยครับ นี่ครับก็ข้างหน้า นี่ครับภายนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับมงคลชัยครับติดต่อเบอร์นี้เลยครับ มงคลชัยการท่องเที่ยวครับติดต่อได้ครับ นี่ครับ อันนี้รถมันก็จะเลอะๆหน่อยนะครับก็ไปลุยงานมา นี่ครับเครื่องดูเครื่องครับ ได้ชาร์จ2ลูกมั้งครับ เห็น ก็ไม่ค่อยมีความรู้นะครับก็ นี่ครับแบตเริ่มเลยครับ เรียงเต็มเลย นี่ครับ สนใจติดต่อการท่องเที่ยวทางนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยนะครับ นี่ครับเราก็จะเข้าทางนี้กันเลยนะครับ เสียงอาจจะดังหน่อยก็ได้ครับ มาเต็มครับจัดระบบครับแสงสีเสียง ก็อยู่ระหว่างทำความสะอาดอยู่นะครับก็ขอพี่แกขึ้นมาทำคลิปนะครับ เด็ดจริงๆครับเด็ดจริงๆ นี่ครับชุดมิกก็ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผมก็ไม่ค่อยมีความรู้นะครับก็คลิปมันอาจจะสั้นๆหน่อย ก็มาทำเป็นคลิปแรกนะครับที่มารีวิวรถบัส นี่ครับมงคลชัยครับ สนใจ การท่องเที่ยวรับเหมา ก็ติดต่อได้นะครับ โอเคครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ผม ไม่ค่อยมีความรู้นะครับก็เลยไม่ได้รีวิวอะไรเลย แค่ให้มาชมเฉยๆนะครับ
สายย่อ Club.